ให้อยู่คนที่เรารัก แต่ก็อย่างที่พอจะเดาได้นะครับ ผมอะก็เป็นแค่คนใจตุ๊ดคนหนึ่งที่ไม่กล้าขออะไรเลย จนบางครั้งผมก็เก็บมานั่งเสียดาย
เอา
เอาชน
ชน เอส
เฮ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วไอ้แคลคูลัสเนี่ย
โหไอโอพูดอะไรอย่างนั้นแคลคูลัสอะมันเป็นวิชาที่แบบ easy easy นะว่าไหมทุกคนเคยสอบมาใช่ไหมแคลคูลัสเนี่ย easy
โอ้ยทีนี้เหม็นใจตุ๊ดเลยเออว่าแต่แกเป็นไงบ้างวะแทบ
อ๋อคณะเรานะสอบปฏิบัติอะเทพขนาดเนี้ยชิวๆอยู่ละ เฮ้ยว่าแต่ที่แกบอกว่าพวกพลอยจะมาจริงปะ
พลอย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 ไหนแล้วแล้วมาทำไมพลอย
อ้าวนี่เรายังไม่ได้บอกแกอีกเหรอ
ไม่ไม่เคยบอกอะไรเราเลย
คือเราชวนมาเองแหละก็เห็นแกมัวแต่กลัวๆไม่กล้าชวนมาสิอ่ะเราก็เลยจัดให้อ่ะเพื่อน
ใช่ ว่าแต่ตุ๊ด
โอ๊ยโอ๊ยน้ำเอสกัดท้องอ่ะต้องรีบไปโรงพยาบาลด่วนเลยอ่ะบอกพลอยนะว่าว่าไว้เจอกันวันหลัง
เอ้า
เอาไอ้วิ
เอ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
อีกแล้ว
ฉีกอะ
เฮ้ย เรามาสายเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เรา พอดีติดลงทะเบียนที่มหาลัยอะขอโทษจริงๆอะอย่าเพิ่งกลับ
นี่จะกลับแล้วเหรอ
อ๋อคือคือเรากำลังจะไปโทรหาแม่อ่ะเราจะไปโทรหาแม่เดี๋ยวเราจะกลับมา
อ๋อ สวัสดีจ้า
ดี
สวัสดี
ขอโทษที่มาสายนะ
เรานี่สั่งอะไรกันหรือยังเนี่ย
อ๋อพวกเราก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันแหละเออว่าแต่ข้าวโพดล่ะ
หื
อืม
ม
ข้าวโพดกำลังมาน่ะถามถึงนานาป่ะโอ
เออว่าแต่พลอยเราถามอะไรพลอยอย่างได้ปะ
มีอะไรอ่ะ
พลอยมีแฟนยังอ่ะ เออคือเราเห็นว่ามีผู้ชายเข้ามาจีบพลอยทั้งหลายคนแต่พลอยก็ปฏิเสธหมดเลยเราก็เลยสงสัยกันแทบอ่ะ
เออเออใช่ใช่
อ๋อคือเรื่อง พลอยขอไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
นี่เราจะบอกอะไรให้นะพลอยอ่ะเขามีแฟนแล้วแหละ
ฮะ
ฮะจริงปะเนี่ยเพลงพิน
เอ้าแล้วเราก็จะโกหกทำไมอ่ะแฟนของพลอยนะทั้งหล่อรวยเรียนเก่งดังด้วยคนเขารู้จักกันทั้งนั้นแหละเป็นคู่ที่ perfect มากๆเลยด้วย
ซวยแล้วแล้วนี้เพื่อนใจตุ้นของเราทำไงวะ
นี่น้องคะฟังพี่ค่ะน้องคะ
เออเอาว่าเป็นว่าตอนเนี้ยเราเงียบไว้ก่อนดีไหมถ้ามันรู้ตอนเนี้ยระวังมันแย่แน่เลย
น้อง
เออเออ ขอขอเพื่อนพร้อมแล้วกัน
โอเคขอ
เราเรานี่คุยอะไรกันนะ
อ๋อเออเออเอออ๋อเรากำลังคุยกันเรื่องเรื่องเรื่องวิทย์เออเรื่องวิทย์เออเห็นมันไปคุยนานแล้ว
เออเออใช่ใช่
เออไปตั้งนานแล้วเนาะ
เท่าที่เราฟังมาเมื่อกี้ พลอยก็ได้ biostat D อยู่แล้วนี่จะให้เราติวเพิ่มทำไมอ่ะ
ได้ดีที่ไหนเราได้บี
อ๋อได้ B
แต่ ถ้าเราได้บีอีกรอบนึงอะวิทย์เราก็คงต้อง drop อะไม่งั้นก็คงคุมเกรดเราน่าดูเลยอะ
อ๋อ เรายังได้ C เลยให้เราติว แล้วแล้วนี่ตอนเราไม่อยู่เราเราพลาดอะไรไปหรือเปล่าอ่ะ
เปล่า
เปล่า ทำไมต้องทำเสียงสูงด้วยอ่ะ แต่ช่างมันเถอะครับพลอยเราเรามาสั่งอาหารกันดีกว่า ชื่อน่ากินหมูหลบแดด
แหม พลอยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะไปคุยกับแฟนมาใช่ปะล่ะ เฮ้ย
เฮ้ย เป็นไรกันอะแค่พลอยไปคุยโทรศัพท์มาเองนะ มาพลอยสั่งให้ก็ได้
ไม่สั่งเลยแกตะกี้บริกรไม่ยอมมารับอาหารอะ เอาไงดีอะ
อะไรนะครับ คุณคุณย่าเข้าโรงพยาบาลเหรอครับ งั้นงั้นงั้นผมจะรีบไปนะครับคือคืออย่างนี้ทุกคนคือย่าเราเข้าโรงพยาบาลต้องรีบไปแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่เห็นได้ยินเสียงโทรศัพท์เลยอะ
เขาตั้งระบบสั่งแล้วมั้ง
จริงเหรอ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะอีกแล้วเหรอคะ รอบที่สามแล้วนะคะ ตอนนี้เลยเหรอคะ ได้ค่ะได้จะรีบไปเดี๋ยวนี้ พลอยระบบลงทะเบียนเรียนล่มอีกแล้ววะแก
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วแก
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอขอไปก่อนนะมันรีบอ่ะ
ต้องไปแล้วจริงๆขอโทษมากอ่ะ
เออไม่เป็นไร
ไม่ว่าขอโทษนะไว้เจอกันใหม่รอบหน้าแล้วกัน
บ๊ายบาย
เฮ้ยเวรกรรม จู่ๆเพลงพิณนั้นพูดขึ้นมาซะงั้น
เออนั่นสิ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ย่าของวิทย์ไม่ได้เสียไปนานแล้วเหรอที่วันนั้นที่เขาตลอด
เออว่ะ คงจะช็อกมากนะถ้าจู่ๆรู้ว่าคนที่ตัวเองชอบแบบมีแฟนแล้วนี่หว่า
เอางี้แล้วกันเราตามไปปลอบมันดีกว่า
เออไป
โอ๊ย โอ๊ยฉันมาไม่ทันเหรอฉันขอโทษ
อุ้ยเห็นไหมเราบอกแล้วเราสองคนมาช้าตลอดเลยค่ะขอโทษนะ
อ๋ออ๋อเปล่าพวกเราแค่ลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายเฉยๆอ่ะเออนั่งนานมันเมื่อย
เออใช่ เมื่อย
เอาเหรอ
เออ
คิดว่าจะทิ้งกันไปแล้ว
เอองั้นเราเราขอไปนั่งกันนะเราหิวมากเลยอะ
เดี๋ยวคอยดูแล้วกันจะจีบสาวสมัยเนี้ยมันต้องใช้วิทยาศาสตร์
ต้องใช้ดนตรีด้วย
อุ้ยไม่ต้องรีบก็ได้
ขอเมนูหน่อยดิ
นักโทษ
ขอเมนูหน่อย
เออทำไมเงียบจังเลยอ่ะให้เราเล่าตลกให้ฟังเปล่า เออไม่อยากฟังเหรอ
วันนี้อากาศดีจังเลยนะข้าวโพด
ใช่ใช่ข้าวโพดตอนเนี้ยอุณหภูมิประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ความชื้นสัมผัสประมาณ สิบหกจุดเจ็ดแปด บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็อยู่ในช่วง comfort zone นะข้าวโพด ยิ่งไปกว่านี้ถ้าข้าวโพดลองมองขึ้นไปบนท้องฟ้าตอนเนี้ยก็จะพบกับเมฆเซอร์โลคิวมูลัส ซึ่งเป็นสัญญาณวันนี้อากาศดีนะข้าวโพด
จริงเหรอเฮ้ยดูดิเห็นปะ
ไหนว่าเห็นแต่หลังคา เฮ้ยแต่ไอ้เมฆเซโลโซโลอะไรเนี่ย ใช่ตอนประถมป่ะจำได้ป่ะเราเรียนด้วยกันนี่หว่าที่ครูไม้ไว้สอนอ่ะที่มาร้องว่าเซโลคิวมูลัสเมกอนกงกงซาเตตัดเป็นโมซาเตตัดเป็นโมซาเตตัดเป็นโม อะไรอ่ะไม่ขำหรอไม่เล่นก็ได้
ว่าแต่นี้ข้าวโพดทานอะไรมายังอ่ะเดี๋ยวระวังจะเป็นโรคกระเพาะนะ
ใช่ใช่ถ้าข้าวโพดทานอาหารไม่ตรงเวลาข้าวโพดก็จะติดเชื้อ Helicobacter pylori นะซึ่งถ้าติดเชื้อนี้แล้วอ่ะมันก็จะไปกระตุ้น active immunization ของข้าวโพดให้หลั่งกรดไฮโดรคลอริกทำให้ข้าวโพดอ่ะเป็นโรคกระเพาะได้นะ
จริงเหรอน่ากลัวจัง
เฮลิคอปเตอร์เหมือนกับเฮลิคอปเตอร์ป่ะ ที่มันบินขึ้นไป ยิงปืนด้วยแล้วมันก็ปุ๊บ ทำไม ขำจะตายทำไมพวกนายไม่ขำอ่ะ
เอ้ยเรามาสั่งอาหารกันเดี๋ยวข้าวโพด
ตั้งทำให้แกมันก็ขำเว้ยเราแค่ตั้งตัวไม่ทัน
ฉันรู้ฉันเล่นอะไรก็ขำนั้นแหละ
เราว่าเอาเป็นข้าวซอยไก่ดีไหมข้าวซอยที่เนี่ยซอยหอมซอยอร่อยซอยกลมกล่อมซอยถึงเครื่องซอยอร่อยสุดยอดมาก
จริงเหรอถ้างั้นก็
แต่เราว่าข้าวทรงข้าวซอยอะไรนั่นน่ะอย่าไปกินดีกว่านะฟังดูน่ากลัวไงไม่รู้อ่ะอีกอย่างช่วงเนี้ยไข้หวัดไข่สายพันธุ์ไก่สองพันสิบสามอ่ะกำลังระบาดอยู่ด้วยนะ
เออ
โอ๊ยนายไม่รู้เหรอว่าเขาบอกไม่ชอบกินไก่นี่ดูเมนูนี้หน้าตาก็น่ากินชื่อก็น่ารัก หมูลมแดด
โอ้ยเบื่อฟังมุกกากา
ฉันไม่ได้เล่นนะ
ข้าวโพดเดี๋ยวเราร้องเพลงให้ฟังดีกว่า
เฮ้ยเราก็ร้องเพลงอ่ะ
เออวันนี้นะครับผมมีเพลงอยากจะมอบให้คนคนหนึ่งลองฟังกันดูนะครับ
One, two.
Two, three, go. คงเป็นเพราะฟ้าบันดาลขีดโชคชะ ตาให้เรามาพบกันแต่มันก็ยังลังเลไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง ไอเราเกิดมาพูดไม่ค่อยเก่งเธอเข้ามาอยากจะคุยทักไปแต่ใจก็ยังไม่เคยที่จะกล้าพอสักครั้งเลย แค่พบเธอสบสายตาเธอยิ้มให้กันมา ปั่นปวดในหัวจนหวั่นไหว ยิ่งภายในใจ ที่เลยไปไม่เคยถูก เก็บอาการไว้แต่ว่าใจที่เลยคุยไม่เคยถูก แต่อยากให้รู้ว่ามันชอบเธอ
เฮ้ยเพราะอ่ะนี่มันศิลปินเลยเนาะแถวแถวร้องเพลงเก่งมากเลยอ่ะสุดยอดสุดยอด
แหมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกชมมากเราเขิน
เพราะว่าก็ งั้นแหละ
โอ๊ยเราหิวแล้วเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งสั่งข้าวอยากเข้าห้องน้ำอ่ะไปเข้าห้องน้ำเพื่อนก่อนนะ
โอเค
สั่งสั่งอาหารให้อุ้ยสั่งอาหารให้ก่อนนะเดี๋ยวเราเอามา แกนี่ห่วงกินตลอดเลยนะ
ทำไมต้องปวดฉี่ขนาดนี้ด้วย
โอ๊ย
เอ้าเป็นอะไรอะข้าวโพด
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเจ็บเจ็บข้อเท้ามากเลยอ่ะ
เฮ้ยข้าวโพดเป็นไรเปล่า
โอ๊ย
นี่
เจ็บข้อเท้ามาก
นั่งก่อนนั่งก่อน
เฮ้ยเรามีเรามีผ้าพอดีเลยอ่ะ
เลยอ่ะโอ ไม่ขอบคุณ โหโอเป็นคนเตรียมพร้อมมากเลยนะเนี่ย
พันให้มันเร็วๆได้ไหม ข้าวโพดเจ็บอยู่นะเร็วๆดิ
จะได้เรื่องไหมเนี่ย
ใจเย็นๆนะทุกคน เฮ้ยโอสุดยอดมากเลยอ่ะไม่คิดเลยเนี่ยว่า
นายทำเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เธอก็ไม่คิดนะเนี่ยว่าโอจะพึ่งพาได้ขนาดเนี้ยขอบคุณนะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอย่าขยับที่เราพันมากนะเดี๋ยวหลุด
ว่าแต่เขาโพดขาเจ็บแบบเนี้ยให้เราไปส่งไหม
ให้เราไปส่งดีกว่านะอีกอย่างนายมีรถเหรอวะแท็บได้ข่าวมอเตอร์ไซค์ผ่อนไม่หมดเลยไม่ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยรถกับมอไซค์อ่ะมันไม่ต่างกันหรอกไปได้เหมือนกันอ่ะ
ไม่ต้องเถียงกันข้าวโพดนะเพื่อนฉันฉันไปส่งเอง
เออตามที่นานาบอกแล้วกันนะเราขอบคุณมากนะบ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
เดี๋ยวฉันพาไปกินข้าว
บ๊ายบาย
นี่นานาเขาโกรธอะไรวะ
ก็แกไปเมินเขา
เฮ้ยแกก็ไปเมินเขาเหมือนกันแหละ
ทั้งคู่นั่นแหละ
เออ เฮ้ยว่าแต่เราลืมอะไรไปหรือเปล่า ลืม
เออเรื่องวิทย์ไง
ลืมตา เออไอวิทย์
ต้องไปบอกมันอ่ะไปเร็วไปรีบไปเร็ว
เออใช่ใช่เฮ้ยไปเร็ว